แป้ง ให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ เข้ากันให้ นี่ค่ะห่อหมกใบยอนะคะ ห่อหมกใบยอค่ะ เราไม่ต้องไปใส่ใบตองนะคะ เราก็ใส่แต่ใบยอล้วนๆนี่คือผงนัว น้ำปลาร้า แป้ง นี่ดำๆนี่คือน้ำยานาง แล้วก็นางรักเพื่อนนี่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ พริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ หน่อไม้ใบยอนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปค่ะ หน่อไม้แถวบ้านบุญเพียรนะคะ ใส่น้ำปลาพอเหมาะพอสมพอ เสร็จแล้วเราก็เอามาห่อนะคะ คนก่อนค่ะ คนคนคนก่อนนะคะเพื่อนๆ พริกนะคะ ตำพริกบ้านๆของเรานี่แหละค่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็นี่ค่ะ อีกอย่างขาดไม่ได้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะใบมะระด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะ แป้งค่ะ แป้งข้าวเหนียวที่เราตำเอาเองนี่แหละค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะพี่เพื่อนเพื่อนๆทำง่ายๆค่ะ ใครไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะห่อหมก นัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ พริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ นัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ พริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็ใส่ลงไปเลย นี่แหละค่ะ วิธีการทำห่อหมกล้วนนะคะ เราก็จะได้ใบยอนี่ก็เป็นผัก อีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะห่อหมก เราก็จะทำการหมกหมกหมกหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ ล้วนนะคะ เราก็จะได้ใบยอนี่ก็เป็นผัก อีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะห่อหมก น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็ใส่ลงไปเลย นี่แหละค่ะ วิธีการทำห่อหมกยอค่ะห่อหมกห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคือการห่อหมกหน่อไม้นะคะ นัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะพริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะพริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ คือใบยะนางเออใบ อันนี้ไม่ใช่ใบยะนางนี่ค่ะห่อหมกใบยอนะคะ ห่อหมกใบยอค่ะ เราไม่ต้องไปใส่ใบตองนะคะเราก็ใส่ แต่ใบยอล้วนเพียนจะห่อหมกหน่อไม้ใบยอนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวบุญเพียรจะพามาดูนะคะ วิธีการทำห่อหมกใบเรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะพี่เพื่อนเพื่อนๆทำง่ายๆค่ะ ใครไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะห่อหมก นี่ค่ะห่อหมกใบยอนะคะ ห่อหมกใบยอค่ะเราไม่ต้องไปใส่ใบตองนะคะเราก็ใส่แต่ใบยอล้วนยอค่ะห่อหมกห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะคือการห่อหมกหน่อไม้นะคะ พูดผิดอันนี้ก็คือ ใบยอใบยอค่ะใบยอหมกกันเลยจ้า หมกใจใบ หน่อไม้ใบยอนะคะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปค่ะ นี่ค่ะห่อหมกใบยอนะคะ ห่อหมกใบยอค่ะเราไม่ต้องไปใส่ใบตองนะคะเราก็ใส่ แต่ใบยอล้วนนี่ค่ะห่อหมกใบยอนะคะ ห่อหมกใบยอค่ะ เราไม่ต้องไปใส่ใบตองนะคะเราก็ใส่แต่ใบยอล้วน หน่อไม้ใส่หมูสามชั้นบ้านเรานะคะทำเองค่ะทำกินเองด้วยค่ะเด้อ ใส่ให้ข้าวเหนียวนะคะ ใส่ให้เหนียวเหนียวหมกหน่อไม้จะได้เหนียวนุ่ม แซ่บอร่อยนะคะเราก็ทำ ไม่ต้องใส่ใบตองก็ได้นะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ตั้งแต่ ใบยอนี่แหละค่ะใบยอนี่แหละค่ะเราก็ทำ ไม่ต้องใส่ใบตองก็ได้นะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ตั้งแต่ ใบยอนี่แหละค่ะใบยอนี่แหละค่ะนัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะพริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะพริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ ใส่ให้ข้าวเหนียวนะคะ ใส่ให้เหนียวเหนียวหมกหน่อไม้จะได้เหนียวนุ่ม แซ่บอร่อยนะคะ คือใบยะนางเออใบ อันนี้ไม่ใช่ใบยะนาง เราก็จะทำการหมกหมกหมกหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ พริกนะคะตำพริกบ้านๆของเรานี่แหละค่ะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็นี่ค่ะอีกอย่างขาดไม่ได้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะใบล้วนนะคะเราก็จะได้ใบยอนี่ก็เป็นผัก อีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะห่อหมกเพื่อนนี่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว หน่อไม้ใบยอนะคะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปค่ะ ใบยอค่ะใบยออุ้ยใบยอใบใหญ่มากสวยมากคุณ หน่อไม้ใบยอนะคะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปค่ะ ล้วนนะคะเราก็จะได้ใบยอนี่ก็เป็นผัก อีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะห่อหมก คือใบยะนางเออใบ อันนี้ไม่ใช่ใบยะนางพูดผิดอันนี้ก็คือ ใบยอใบยอค่ะใบยอหมกกันเลยจ้า หมกใจใบ คือใบยะนางเออใบ อันนี้ไม่ใช่ใบยะนาง เราก็จะทำการหมกหมกหมกหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ นัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะพริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะพริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ เราก็เอาหนังยางนะคะ หนังยางรัดไว้แค่นี้ นัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะพริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะพริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำยานางด้วยค่ะเด้อ นี่คือน้ำยานางค่ะใส่น้ำยานางไปอีกนะคะทุกคน พูดผิดอันนี้ก็คือ ใบยอใบยอค่ะใบยอหมกกันเลยจ้า หมกใจใบ นี่คือผงนัวน้ำปลาร้า แป้ง นี่ดำๆนี่คือน้ำยานางแล้วก็นางรักแล้วก็ตามไปด้วยน้ำยานางด้วยค่ะเด้อ นี่คือน้ำยานางค่ะใส่น้ำยานางไปอีกนะคะทุกคน พูดผิดอันนี้ก็คือ ใบยอใบยอค่ะใบยอหมกกันเลยจ้า หมกใจใบยอนะคะเพื่อนๆหมูสามชั้นนะคะรวนแล้วค่ะให้หมาดๆแล้วก็เอาเทลงไป นะคะ ผง พริกนะคะตำพริกบ้านๆของเรานี่แหละค่ะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็นี่ค่ะอีกอย่างขาดไม่ได้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะใบนัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ พริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ เราก็เอาหนังยางนะคะ หนังยางรัดไว้แค่นี้ นี่คือผงนัว น้ำปลาร้า แป้ง นี่ดำๆนี่คือน้ำยานาง แล้วก็นางรัก ให้แป้ง ให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ เข้ากันให้ คือใบยะนาง เออใบ อันนี้ไม่ใช่ใบยะนาง เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะพี่เพื่อนเพื่อนๆทำง่ายๆค่ะ ใครไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะ ห่อหมก ล้วนนะคะ เราก็จะได้ใบยอนี่ก็เป็นผัก อีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ห่อหมกนัวค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ พริก ชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็ใส่ลงไปเลย นี่แหละค่ะวิธีการทำห่อหมกนัวค่ะ